องค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นนะคะ หรือเจโทรกรุงเทพ ซึ่งมีหน้าที่ส่งเสริมการส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นป่าไม้นะคะ การประมง และอาหารจากประเทศญี่ปุ่นมายังประเทศไทย ที่นำโดยคุณคุโรดะจุนนะคะ ประธานเจโทรกรุงเทพ จัดงานเปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี HOTATE Festival เทศกาลหอยโฮตาเตะส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคในประเทศไทย ได้รู้จักหอยเชลล์โฮตาเตะพรีเมียมจากญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น พร้อมกระตุ้นการบริโภคหอยเชลล์โฮตาเตะนะคะ รวมกับวัตถุดิบอื่นๆในอาหารหลากหลายประเภท แบบที่ไม่ต้องบินไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกับผู้นำเข้าสินค้านะคะ ผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหาร นอกจากนั้นภายในงานแถลงข่าวนะคะ ยังได้รับเกียรติจากพณท่าน นายนะชิดะ คาสุยะนะคะ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นนะคะ ประจำราชอาณาจักรไทย ร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ พร้อมด้วยตัวแทนจากบริษัทที่เข้าร่วมแคมเปญ และเชฟอาธีรพัฒน์นะคะ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ร่วมพูดคุยและสร้างสีสันภายในงานไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมดิโอกุระเพสทีจกรุงเทพ
あの本日はお集まりいただきましてありがとうございます。まあ、あのホタテはですね、えーえー、日本が誇る水産物の一つで、えーまあ、タイでもかなり食べられてはきておりますけれども、えー、まだまだやはり日本食中心ということで、今後ぜひ、えー、日本食以外のタイ料理、あるいはイタリア料理、西洋料理のレストラン、あるいはあのタイ、えー、バンコク以外のですね、地方のレストランなどでももっともっと、えーえー、日本産のホタテを味わっていただければというふうに思って、今回のキャンペーンを実施することにいたしました。
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็อย่างอื่นขอบพระคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวโฮตาเตะนะครับหอยเชลล์ญี่ปุ่น scallop เองนี่เป็นวัตถุดิบที่ถูกส่งนะครับและนำเข้ามาบริโภคในประเทศไทยกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ที่ผ่านมาอาจจะเรียกว่ากระจุกตัวกันอยู่ในส่วนที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการเดินของการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับอยากที่จะให้คนไทยไม่จะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอาหารอื่นๆอาหารประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียนนะครับอาหารฝรั่งต่างๆเนี่ยได้นำตัววัตถุดิบนี้ไปใช้นะครับแล้วก็เรียกว่ากระตุ้นการบริโภคให้แพร่หลายมากขึ้นครับผมครับ
はい、まあ、今回あの先ほどもご説明しましたけれども、えーまあ、消費者の方々に知っていただくと、それから、えー、事業者の方々にもどんどん知っていただくと、それから、まあ、テレビ番組アイアンシェフを通じて、えー、広く宣伝をするという、このさんぼん立てでやるというのが一つの特徴です。
ครับก็เรียกว่าเรียกว่าลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของแคมเปญในครั้งนี้ครับเราประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มแต่ทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคโดยตรงก็คือ บี ทู บี นะครับหรือภาคธุรกิจภาคส่วนผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการก็คือ บี ทู บี และส่วนที่สามก็คือไปออกรายการทีวีนะครับในส่วนของ Iron Chef นะครับประเทศไทยครับผมนะครับซึ่งเรียกว่ามีการประชาสัมพันธ์ครบนะครับทุกภาคส่วนครับผมให้
で参加事業者の数もですね、まだこれはあの、えー、増えていくと思いますけれども、これまでジェトロがやってきた、えー、飲食に関するキャンペーンの中でもあの過去最高の、えー、ご参加あ参加数になる見込みでございます。
ครับแล้วก็สำหรับจำนวนนะครับวัตถุเรียกว่าจุดเด่นนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวนะครับจำนวนของร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าปลีกร้านค้าส่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับมีจำนวนมากที่สุดนะครับตั้งแต่เจโทรได้มีการดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์นะครับรูปแบบในร้านส่วนที่เป็นอาหารนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ปิดโครงการนะครับคิดว่าจะมีนะครับจำนวนร้านค้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมนะครับอย่างต่อเนื่องครับผมครับ
はい、反応はあの非常にいいと思います。
ครับผมตอนนี้เรียกว่าผลตอบรับดีมากๆอย่างที่ผู้ประกอบการมาเข้าร่วมงานวันนี้ครับผมครับ
キャンペーン期間もあのじゅうがつ末からあの開始しているところもありますけれども、キャンペーンはあのにがつ末かにがつ末まで行うことになっております。
ครับสำหรับระยะเวลานะครับผมแคมเปญในครั้งนี้นะครับเรามีบางมีบางร้านนะครับที่ได้มีการเริ่มแคมเปญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาดำเนินโครงการแคมเปญนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับผมครับ
ホタテは本当に、えー、美味しい食材ですので、ぜひあのタイの消費者の皆様方には、えー、味わっていただければというふうに思います。
ครับเอ่อเรียกว่าหอยโฮตาเตะหอยเชลล์นะครับจากนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีรสชาติอร่อยจริงในตัวของมันเองนะครับผมนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางผู้บริโภคนะครับคนไทยทุกท่านนะครับจะมาร่วมนะครับรับประทานนะครับบริโภคกันตามร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่เข้าร่วมโครงการทุกๆร้านครับผมครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับแคมเปญ HOTATE Festival นะคะเทศกาลหอยโฮตาเตะส่งตรงจากญี่ปุ่นเพิ่มเติมได้ที่อีเมลของทางโครงการได้เลยนะคะ